วิภาวี ศรีทองหัวเสาทีมชาติไทย ถูกเรียกเข้ามาเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ทีมวอลเลย์บอลหญิง เพื่อลงทำศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตัลยาประเทศตุรกี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้ประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนที่จะลุยในสนามแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของ มด วิภาวี ศรีทองผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาอีกหนึ่งผู้เล่นที่จะเข้ามาเสริมเกมรุกให้กับทีมลูกยางสาวไทย มด วิภาวี ศรีทองบีหลังดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปี จากเชียงรายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร จากทีมไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส ทีมดังจากวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เตรียมไปเล่นอาชีพให้กับทีมกิมชอนไหพาดีกรีแชมป์วีลีก ประเทศเกาหลีใต้ สำหรับผลงานในนามทีมชาติไทย เคยคว้าอันดับ สาม เอเชียนแชมเปี้ยนชิพรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี รองแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเมื่อปี สองพันสิบห้า รองแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด และเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสอง ประเทศเวียดนาม ส่วนผลงานสโมสรพาไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส คว้ารองแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และรองแชมป์สโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รวมถึงได้เดินทางไปเล่นไหกับนินบิลิเวสแบงก์ศึกวอลเลย์บอลลีกประเทศเวียดนามฤดูกาลล่าสุดอีกด้วยขณะที่ผลงานส่วนตัวรางวัลตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลล่าสุดจุดเด่นวิภาวีเป็นผู้เล่นที่มีทักษะยอดเยี่ยมสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหัวเสาและบีหลังปรับเปลี่ยนตามแผนของโค้ชได้เชื่อว่าจะเป็นผู้เล่นตัวใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเติมแผนการเล่นของโค้ชด่วน ดนัย ศิวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้มีความหลากหลายมากขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลเชนลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตัลยาประเทศตุรกี